ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ หมู่บ้านของชาวดัตช์ในสมัยก่อนนะครับ ผมรู้แค่นี้จริงๆนอกเหนืออย่างอื่นผมไม่รู้อะไรเลย
สวยไหม
ส่วนแดงๆครับสมัยก่อน เป็นสถานที่ที่ บ้านชาวดัตช์อยู่ จะมีลักษณะคล้ายเคียงกัน รู้แค่นี้จริงๆ
แต่แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ สวยมากเลย วันนี้อากาศดี วันนี้กี่องศาคะสลาตัน
ถ้าเกิดดูจากสถิติในการวัดสองนิ้วจากแดดแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบองศานะครับ มัวชิบหาย
อะไรคะ สลาตัน
ตอนนี้กำลัง search หาร้านของกินครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว หิวมาก
มีแนะนำไหมอ่ะ
แนะนำเหรอครับแนะนำไม่มีฮะ Zeezuatour ครับร้านไหนอร่อยก็ไม่รู้ ดูอย่างเดียวคือดาวเยอะๆ
แล้วได้หรือยังได้ยัง
ไป ได้แล้วได้แล้ว ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะต้องหาร้านของกินแล้ว search มานี่เจอ Lido เอ็กซ์ แอล ตอนนี้เพราะว่า หิวไป
เดินเหมือนรู้ทางนะคะ ที่จริงแล้ว ไม่รู้
Zeezuatour มาไหนวะ หายแล้ว เปิดตีเบสอีกแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ นิดนึงนิดนึง นิดนึงกูจะไม่ไหวแล้วกูหิวชิบหาย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วตามมาเลย
ร้านนี้
ไม่มีเลยดูรูปเอาอย่างเดียว
ไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลเลยครับ รูปอันไหนสวยก็เลือกเรื่องเรื่องนั้นเลย
ราคาเป็นไงบ้าง
ราคา ถือว่ารับได้ครับ
ทำไมเงียบอะคะ
มี อุ้ยเยอะเนี่ยเนี่ย ใช้ได้เลยอ่ะ จัดมาหนึ่งอันพอแล้ว ต่างเนื้อย่างอกไก่ ตับแกงกะหรี่ซี่โครงชิ้นเนื้อสเต็กหมู ท้องอกของสลัดกุ้งเอ้ยอันนี้ดีกว่า อันนี้น่ากินนะ เออนี่นี่นี่ โอ้เอาอันนี้ออกให้หน่อย โอเค
โอเค
Thank you โอเคถ่ายเขาถ่ายรูปให้ ที่มาของคำว่าซีซัวสั่งนะฮะสั่งอะไรก็ไม่รู้นะฮะหิวมากจิ้มอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวนะหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ไปกันเลย นี่ ที่เบรกไม่นานโดนด่านะครับเพราะว่า ซีซัวสั่งนะฮะ มันก็เลยใหญ่มากนะฮะโดนภรรยาด่าอยู่ รสชาติร้านนี้อร่อยมากนะครับก็จะมีไส้กรอกสเต็ก หมูสเต็กไก่ สเต็กปลา ตับย่างซี่โครงแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็เป็นไฟราย ถือว่าทุกอย่างโดยรวมดีครับ อร่อยมาก แต่จะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้ ร้านกินไม่หมดนะฮะต้องห่อกลับบ้านมาเลย
ที่นี่เวลาเรากินไม่หมดทำไม
ห่อฮะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเลย ไปเราเดินไปนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินเอาของเก็บที่รถก่อน แล้วเราก็ไปกันต่อ ซีซัวทัว รถรางไปไหนไปไหนก็ไม่รู้ รู้เดียวคือรถราง รถที่นี่นะครับรถที่นี่นะครับจะมาตรงเวลามาก ไปแล้วไปแล้วนะ ดูนะครับดูที่บอร์ดบอร์ดรถนะดูที่บอร์ดรถก็คือเหลืออีกเก้านาทีนี้ก็คือจะมาตรงเวลาเป๊ะมากเลย รถที่นี่ รุ่นมี ปีฝาหลัง ตอนนี้อ่า เวลาห้าโมงครึ่งนะครับ ดูแดดห้าโมงครึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะครับ มันคือสถานที่ New Garden ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร แต่ดูใน Google Map มันคือสวน
มันอยู่ในเมืองอะไรคะ
มันอยู่ในเมือง Potsdam ครับใช้ระยะเวลาเดินทางในการจากนี่ไปประมาณ ก็เดินมาอยู่จุดเดิม จุดเดิมที่เราลงรถนะฮะ โดยภารกิจนี้เฟลนะครับ มันสำเร็จนะครับ ไปไม่ทัน เราเขา จี พี เอส เลยบอกให้กลับ กลับบ้าน กลับเบอร์ลินนะครับ ยังไงติดตามผม อี พี หน้า อี พี สอง มาถึงตอนไหนตอนไหน พบกันใหม่ อี พี หน้า ฝากติดตามด้วยนะครับ เราจะไปที่ไหน